โรงเรียนบ้านหนองพลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม การนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้านการศึกษา การเสริมสร้างความรู้คู่คุณธรรม สู่สถานศึกษาสีขาว ด้วยระบบ บี พี School Activity Process ความสำคัญของนวัตกรรม นวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การเสริมสร้างความรู้คู่คุณธรรม สู่สถานศึกษาสีขาว ด้วยรูปแบบ บี พี School Activities Process ได้อาศัยความร่วมมือจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยเฉพาะบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในสถานศึกษาที่เป็นกำลังสำคัญในการดูแลนักเรียนในโรงเรียนให้พ้นจากภัยของยาเสพติด และมีความปลอดภัยในชีวิต เพื่อที่จะให้นักเรียนเหล่านั้น ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาบ้านเมือง เติบโตด้วยชีวิตที่งดงาม และเป็นบุคคลที่มีคุณค่าของสังคม ซึ่งการพัฒนานักเรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา มีความรู้ความสามารถ และมีคุณธรรมจริยธรรม ดำเนินชีวิตที่เป็นสุขตามที่สังคมมุ่งหวัง โดยผ่านกระบวนการทางการศึกษาที่เน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข มีทักษะและวิธีการป้องกันให้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข สอง เพื่อปลูกฝังนักเรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมและระเบียบวินัย มีภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน โดยผ่านกระบวนการทางการศึกษาที่เน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ สาม เพื่อส่งเสริมและพัฒนาสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา รวมทั้งการส่งเสริมสุขอนามัยที่ดีในการดูแลและป้องกันให้กับนักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในโรงเรียนบ้านหนองพลวง เป้าหมายของการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนร้อยละร้อยเข้าร่วมกิจกรรม เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนร้อยละเก้าสิบ มีความรู้ ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข มีทักษะและวิธีการป้องกันให้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข สอง นักเรียนร้อยละเก้าสิบ มีคุณธรรมจริยธรรมและระเบียบวินัย มีภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน โดยผ่านกระบวนการทางการศึกษาที่เน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ สาม นักเรียนร้อยละเก้าสิบ และบุคลากรได้รับการส่งเสริมและพัฒนาสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ขั้นตอนการดำเนินงาน การวางแผนการดำเนินงาน Plan หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองพลวง ชุมชน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และกลุ่มภาคีเครือข่าย ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาและสถานการณ์ยาเสพติด ความรุนแรง อาชญากรรม หรือปัจจัยเสี่ยง เพื่อสร้างความตระหนัก และหาแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกัน สอง ศึกษาทิศทาง และนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยออกแบบการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ เน้นทักษะการลงมือปฏิบัติ ที่เน้นนักเรียนได้ปฏิบัติจริง ให้นักเรียนเป็นส่วนสำคัญที่สุดของกิจกรรม สาม นำนวัตกรรมมาเชื่อมโยงกับบริบทของสถานศึกษา เพื่อการดำเนินงานที่เป็นระบบขั้นตอน และมีประสิทธิภาพ สามารถจับต้องได้และเกิดผลที่ตัวนักเรียนเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ สี่ รูปแบบการดำเนินงานของสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรมที่ออกแบบไว้ เพื่อเสริมสร้างความรู้คู่คุณธรรม สู่สถานศึกษาสีขาว ให้บังเกิดผลต่อตัวนักเรียน คือ บี พี School Activities Model ประกอบด้วย B Bright หมายถึง ความรู้ ความฉลาด เมื่อนักเรียนมีความรู้จากการที่ได้ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ นักเรียนก็จะมีทักษะในการเลือกสิ่งที่ดี เหมาะสม และถูกต้องให้กับตนเองได้ P Practice หมายถึง การปฏิบัติจริงของนักเรียน การลงมือทำด้วยตนเอง S Skill หมายถึง ทักษะที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียน C Critical Thinking and Creative หมายถึง การคิดวิเคราะห์และการคิดอย่างสร้างสรรค์ H Healthy หมายถึง การมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี O Observe หมายถึง ฝึกให้นักเรียนรู้จักสังเกตสิ่งแวดล้อมหรือสถานการณ์ต่างๆรอบตัว เพื่อให้นักเรียนนำความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ มาวิเคราะห์สถานการณ์ เพื่อปรับเปลี่ยนตามสังคมที่มีความเปลี่ยนแปลง O Organization หมายถึง ความร่วมมือขององค์กร และการมีส่วนร่วมในการปรับปรุง แก้ไข เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ L Learning หมายถึง การเรียนรู้ของนักเรียนที่เกิดขึ้นจากการเข้าร่วมปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนดำเนินการจัดขึ้นให้กับนักเรียน Activities หมายถึง กิจกรรมโครงการต่างๆ ที่โรงเรียนกำหนดขึ้น Process หมายถึง กระบวนการดำเนินการนวัตกรรมที่ต้องการเสริมสร้างทักษะต่างๆ ให้นักเรียน การปฏิบัติงานตามแผน ดู หนึ่ง ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นำแผนการดำเนินงานที่วางไว้ตามนโยบายทางการศึกษาของโรงเรียน สอง ฝ่ายบริหารทั่วไป งานอาคารสถานที่ และคณะครูทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาจัดบรรยากาศ และห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน สาม การจัดกิจกรรมต่างๆ โดยบูรณาการสอดแทรก และปลูกฝังการป้องกันตนจากสิ่งเสพติดและอบายมุข ร่วมกับกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างหลากหลาย ให้เป็นผู้มีความรู้คู่คุณธรรม การตรวจสอบ เช็ค เป็นขั้นตอนการตรวจสอบผลที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้ รวมทั้งกระบวนการในการแก้ปัญหา ติดตามผล ประเมินผล และวิเคราะห์อภิปรายผล โดยนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ และอภิปรายผล รวมทั้งฟังเสียงสะท้อนจากนักเรียน เมื่อเสร็จสิ้นการปฏิบัติกิจกรรม เพื่อสามารถนำไปเป็นข้อมูลสำหรับการจัดกิจกรรมในปีการศึกษาถัดไป การปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ Action เป็นขั้นตอนที่ดำเนินการภายหลัง สาม ขั้นตอนแรกของวงจรได้ดำเนินการเสร็จสิ้น เริ่มจากการนำผลจากการตรวจสอบมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิเคราะห์ และอภิปรายผล สรุปประเมินผล ปรับประยุกต์กิจกรรมให้สอดคล้องกับรูปแบบ บี พี School Activities Process ที่ได้วางแผนไว้ เพื่อสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า มีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติโครงการหรือกิจกรรม ตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียน ผลการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาผู้เรียน หนึ่ง นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและระเบียบวินัย มีภูมิคุ้มกันที่ดีจากการได้รับการปลูกฝังในการป้องกันตนเอง และมีจิตสำนึกที่ดี สามารถมองเห็นถึงปัญหา และโทษของยาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะแก้ไขปัญหา ผ่านการบูรณาการโครงการกิจกรรมต่างๆที่สถานศึกษาจัดขึ้น สอง นักเรียนและบุคลากรได้รับการส่งเสริมและพัฒนาสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา รวมทั้งการส่งเสริมสุขอนามัยที่ดีในการดูแลและป้องกัน ตลอดจนมีความสามารถอันเกิดจากทักษะในการเข้าร่วมกิจกรรมกับนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในโรงเรียนบ้านหนองพลวง ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองพลวง มีแนวทางในการดำเนินงานและเครือข่ายในการเฝ้าระวัง ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข ทำให้นักเรียนทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจ ตระหนักถึงพิษภัยและผลเสียที่เกิดกับร่างกาย รวมทั้งมีทักษะและวิธีการป้องกันตนให้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข ปัจจัยความสำเร็จจากการพัฒนารูปแบบและวิธีการโดยการศึกษาข้อมูล เก็บรวบรวม วิเคราะห์และสังเคราะห์ จนได้เป็นนวัตกรรมการเสริมสร้างความรู้คู่คุณธรรม สู่สถานศึกษาสีขาว โดยระบบ บี พี School Activities Process ที่คณะครูและบุคลากรร่วมกันออกแบบกิจกรรม โครงการให้มีความหลากหลาย โดยนักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการปฏิบัติ การวิเคราะห์ และการแสดงออกอย่างอิสระและสร้างสรรค์ สอดคล้องกับความสนใจ ความถนัด และความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักเรียนทุกคน บทเรียนที่ได้รับ นักเรียนมีทักษะและการป้องกันตนเอง มีความรู้เรื่องยาเสพติด รู้จักการป้องกัน หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงและพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ รวมทั้งความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติกิจกรรม ที่สร้างสรรค์ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน สร้างความเป็นผู้นำ กล้าคิด กล้าทำ และกล้าตัดสินใจ เลือกปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องที่สอดคล้องกับวัยของนักเรียน การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ เผยแพร่ผลงานภายในสถานศึกษา ผ่าน พี แอล ซี กระบวนการชุมชนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพในโรงเรียน เผยแพร่ผลงานภายนอกสถานศึกษา ผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียนบ้านหนองพลวง